เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ GAMING นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะ ในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมใครเนี่ยที่ยังพลังไม่ถึง 200,000 นะครับ 200,000 บวกๆขึ้นไปนะ ในวันนี้เนี่ยผมมี trick เล็กๆน้อยๆจะมานำเสนอนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ค่าพลังของคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะครับอาจจะเพิ่มขึ้นสูงได้เลยนะ ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำตรงนี้นะครับผมอันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับก่อนมาชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอแนะนำร้าน Easycard ร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เรื่องของเรื่องนะครับมันจะมีไม่กี่อย่างหรอกนะที่ทำให้ค่าพลังของเรานะครับไม่สูงขึ้นหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการอัพเลเวลมอนนะบางคนเนี่ยอาจจะยังอัพเลเวลตรงนี้ไม่สูงนะครับผมวิธีหาของมันเนี่ยหาจากไหนได้บ้างหนึ่งเลยคือในเรื่องของสมุดครับ dungeon ประจำพื้นที่เราสามารถหาได้ตั้งแต่ดันตรงระดับง่ายสุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาแค่นั้นเนี่ยก็เลือกลงอันตั้งแต่ง่ายๆไปเลยนะพอลงง่ายๆสุดไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีของอะไรพวกนี้มาให้สิ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นพวก potion EXP นี่แหละครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เพิ่ม EXP level ตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าตรงนั้นยังไม่พอนะครับผมก็มีที่แนะนำต่ออีกอันหนึ่งนะก็จะเป็น quest ซ้ำนั่นเองนะครับ quest ซ้ำเนี่ยเราก็ได้เยอะมากพอสมควรเลยนะก็จะเป็นไอ้ตรงนี้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเมืองสุดท้ายแล้วเมืองสุดท้ายก็ที่จะได้ก็ประมาณ45อันนะครับอันนี้ถือว่าเยอะพอสมควรเลยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยขี้เกียจนะครับผมอยากจะปล่อยบอททิ้งแล้วก็นอนเนี่ยก็มาทำตรงนี้ได้เรื่องต่อมาก็คือพวกระบบ skill นะครับในการอัพเลเวล skill พวกนี้บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าควรอัพอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำด้วยนะครับการอัพเลเวลเนี่ยมันสามารถใช้ได้2แบบนะครับก็คือใช้เดวิมอนตัวนี้เพื่ออัพ10แต้มเลยกับการใช้เศษของมันนะครับก็คือเนี่ย1 2 3เนี่ยไปทั้งหมดเนี่ย10เศษหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอัพ skill level เนี่ยใช้เศษซ้ำได้ไหมถ้าเกิดว่ามันเป็น5ดาวนะครับแล้วเราไปใช้เศษพวกการอัพ skill อย่างเงี้ยเนี่ยผมมีอยู่40อันเป็น5ดาวนะของ rare มากๆเลยผมกดอัพ skill ไปเนี่ยโอ้เสียดายแย่เลยนะครับแทนที่เราเนี่ยสามารถเอาไป awake ได้นะปลุกพลังเนี่ยพอไปถึงขั้น10แล้วนะครับก็คือถัดไปจากเนี้ยมันจะใช้เศษชิ้นส่วนตรงนี้แหละครับในการอัพนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกดผิดพลาดไปนะครับบอกได้เลยว่าไม่คุ้มแน่นอนนะต่อมาคือในส่วนของการวิวัฒนาการเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีหลายคนพลาดเหมือนกันนะหลายคนเนี่ยเลือกที่จะกดตรงนี้ไปนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้แต้มตรงนี้เยอะใช่ไหมแต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับในการกดอัพตรงนี้แทนที่เราเนี่ยจะกดอัพตรงนี้นะครับผมเนี่ยมันบวกให้ทีละ5นะไอ้เจ้าเรนโบว์มอนตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วไปกดตรงนี้ซ้ำเนี่ยอาจจะเสียเศษตรงนี้ไปนะครับวิธีการหาก็เหมือนกันนะหนังสือนี่เลยครับคิดอะไรไม่ออกก็บอกหนังสือก่อนเข้ามาก่อนเลยครับมันจะอยู่ตรงนี้อันนี้5ดาวครับผมเราทำไปหมดทุกอันเลยนะอันไหนที่เราทำไว้แล้วนะครับเนี่ยทำไปเรื่อยๆเลยมันมีดันให้จนกว่าจะเต็มอ่ะเนี่ยครับเยอะมากๆเลยนะใครที่ยังไม่ได้ทำอ่ะก็มาทำด้วยนะครับเพราะมันได้เศษเรนโบว์มอนตรงนี้เยอะมากๆเลยต่อมาก็คือการปลุกพลังนั่นเองครับการปลุกพลังเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยปลุกไม่ถึง15นะแบบอันนี้คือ3ดาวนะครับถ้าเกิดปลุกไม่ถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเอาแค่แบบว่าพอประมาณก็พอครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นถึงระดับ5ดาวแล้วเนี่ยอยากจะปั้นต่อแล้วของไม่ค่อยพอเนี่ยมันหาจากไหนได้บ้าง ก็จะมีดันไคลอสนะครับผมที่สามารถหาได้นะของรางวัลเนี่ยตอนนี้ยังคูณ2อยู่ ถ้าเกิดว่าใครมาทำแล้วก็หาพวกเนี้ยเราอาจจะได้เศษตรงนี้ไว้เยอะ หรือถ้าเกิดว่าเราไปสายเติมด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราลงไปถึงเลเวล10แล้วเนี่ยพวกแพ็คเด้งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเด้งออกมาให้เราเติมนะ มันก็จะมีพวกเศษชิ้นส่วน essence magic อะไรพวกนี้ครับ300-400 อันเลย ใครที่เติมตรงนี้ไปก็ถือว่าคุ้มแน่นอน อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดไม่ได้นะครับในการอัพพลังก็คือเรื่องของ rune นั่นเอง ใครที่ยังมองหา rune นะยังใส่กันไม่ตรง ไม่รู้จะใส่ตรงไหนเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้อยู่นะครับผมย้อนกลับไปดูได้นะ ผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันเรื่องของ rune นะครับง่ายมากเลยนะในการเพิ่มพลัง rune นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น rune 4ดาวแบบนี้นะไม่ได้มีเรื่องของพวกดาวม่วงที่เป็นดาว5ดาวอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะเรากดบวก15เนี่ยมันก็ใช้ทั้งหมด300กว่าอัน อันนี้คือไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับก็จะบวกให้ตันเนี่ยได้ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราไปย่อย rune เนี่ยแล้วไปบวกพวกนี้ถามว่าคุ้มไหมที่ได้กลับคืนมาแน่นอนครับไม่มีความคุ้มแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วนะ แต่ทำไงได้นะครับถ้าเกิดค่าพลังเราไม่ขึ้นเนี่ยแล้วเราไม่อัพเลยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราผ่านคอนเทนต์ยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราอัพได้อัพไปก่อนเลยนะครับต่อมาในเรื่องของ summoner นะครับถ้าเกิดว่าอาวุธของเรานะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันยังไม่มีของส้มเลยสักชิ้นหนึ่งนะไม่รู้จะหายังไงนะครับผมหาของส้มจากไหนได้บ้างดึงเลยนะครับแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ผ่านคอนเทนต์ในเรื่องของบอสตัวสุดท้ายนะไอ้ดันตรงนี้ก็ยังไม่เปิดให้เราเข้ามาเล่นนะครับยิ่งจะเป็นของทองแบบนี้นะเนี่ยของพื้นหลังส้มเนี่ยก็ยังไม่สามารถหาได้เหมือนกัน แล้วเราจะไปหาจากไหนได้บ้าง พวกของส้มที่เหลือ หรือจะเป็นของ5ดาวระดับสีม่วงนะครับผมผมให้เข้ามาดูในเรื่องของศึกกวาดล้างตรงนี้เราอัดตรงนี้ไปให้ถึงเลเวล10ได้เลยครับ แล้วมันก็จะได้ของส้มแบบนี้นะเนี่ยครับพื้นหลังส้มเนี่ยแนะนำให้เข้าเลย วิธีการเข้าก็ง่ายๆครับดันไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดค่าพลังเอ้ยมันไม่ผ่านค่าพลังมันน้อยกว่านะไม่เป็นไรครับผม อันเนี้ยมันไม่ได้ตีเราแรงอยู่แล้วนะ พวก monster พวกนี้นะครับ ผมเข้าไปเนี่ยค่าพลังขั้นต่ำตอนนั้นที่ผมเข้าไปนะ ประมาณ 150,000 160,000ผมก็ผ่านไหวแล้วนะครับเราก็จะได้ทางด้านของของส้มพวกนี้นะครับ มันเยอะมากเลยนะ ไอของส้มเนี่ยมันสุ่มนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราหาไม่ได้จริง ๆ แล้วก็มันมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะได้ของม่วงด้วย เราก็ย้อนกลับมาทำ7 8 9 ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยมันก็จะให้ของม่วงเหมือนกัน อันนี้คือแบบเบาสุดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเลเวล10 ของเรานะลงไปประมาณ 20-30 รอบแล้ว มันไม่ drop สีส้มให้สักทีนึงได้แต่พวกแหวนอาวุธก็ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้มันอยู่ที่ดวงเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยจากตั๋ว 40 ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้ว ก็ยังไม่ได้ของส้มเลยครับพวกอาวุธอะแล้วถ้าเกิดว่าเราลงไปเยอะแล้วในขณะนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เนี่ยเราจะไปหาของม่วงจากไหนได้บ้างที่มันสามารถแลกได้ใช่ไหมเราก็มาแลกที่โทเค็นกวาดล้างตรงนี้เลยครับ ถ้าเราไปถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วเราไม่มีอาวุธแสงเนี่ยในการตีบอสก่อนที่จะไปเจอบอสไฟตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะมีอีกบอสอีกตัวหนึ่งที่เราต้องตีนะคูคูนะสักอย่างเนี่ยแหละครับผมจำไม่ได้แล้วให้เรามากดอยู่ที่ฟูลเลนนี่นะครับแล้วก็มาเลือกอันตรงนี้นะครับ4ดาวทอง1ดาวม่วงนะครับตรงนี้นะสามารถแลกได้โดยใช้เศษเนี่ย1,150 แต้มถ้าเกิดว่าเราลงบ่อยขนาดนั้นนะครับเศษเนี่ยมันมีให้เยอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราก็มาแลกของตรงนี้ได้เลยนะมาที่ฟูลเลนแล้วก็แลกนะครับเราก็จะเคลียร์ทางด้านของคอนเทนต์ตรงนั้นได้เนื่องจากว่าอาวุธธาตุนี้เป็นธาตุแสงนะครับ เราเลเวล50แล้วไม่มีอาวุธธาตุแสงไม่รู้จะหายังไงนะครับอาวุธนี้ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวแล้วราคาก็ย่อมเยาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ